สวัสดีครับ วันนี้นะครับในหัวข้อของ List Coloring เราจะมาพบกับผลที่ถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดก็ว่าได้นะครับในเรื่องของ List Coloring นั่นก็คือทฤษฎีบทที่ กล่าวว่าทุก planar graph นะครับมีคุณสมบัติ five choosable นั่นก็คือถ้าใน planar graph ทุกจุดยอดมี list ขนาด ห้า นะครับ ก็จะสามารถให้สีจาก list นั้นได้นะครับ ซึ่งโทมัสสันนะครับก็เป็นผู้พิสูจน์ ซึ่งนอกจากผลที่มี Impact แล้ว วิธีการพิสูจน์ของเขาก็ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นหนึ่งในการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ที่มีความสวยงามที่ที่สุดอันหนึ่งนะครับ ทฤษฎีบทนี้นะครับถูกตีพิมพ์ในวารสารชั้นนำทางด้านกราฟนะครับ ซึ่งมีเนื้อหานะครับสำหรับ paper ผลนี้มีเนื้อหาแค่ประมาณหนึ่งหน้าแค่นั้นนะครับ สั้นๆ แต่ว่ามันมี Impact สูงนะครับคู่คู่ควรในการตีพิมพ์ในวารสารระดับนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการพิสูจน์ตัวนี้นะครับที่จัดว่าสวยสวยงามนี่มันเป็นยังไงนะครับ ครั้งนี้จะพิสูจน์หน่อยที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะขอใช้สไลด์ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสไลด์ PowerPoint นะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมได้ได้ทำการบันทึกไปรอบหนึ่งแล้วปรปรากฏว่าในการนำเสนอแบบ PowerPoint ด้วยเหตุอะไรไม่ไม่รู้ผมไม่ค่อยชำนาญนะครับ ไอ้ตัว pointer มันไม่ขึ้นทำให้การอธิบายอะไรต่างๆ มันไม่ มันก็เลยไม่เห็นว่าอ่าผมพูดถึงตัวไหนนะครับ ก็เลยด้วยความไม่ชำนาญก็เลยต้องมาทำเป็น Good Note นะครับ ก่อนจะพูดถึงการพิสูจน์ก็ขอให้เครดิตสำหรับผู้จัดทำ PowerPoint ก่อนนะครับ เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ สัจพรศรีเนตร ซึ่งจัดทำ PowerPoint นี้ในการนำเสนอสัมมนา ซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตนะครับ ที่จะนำตัวที่นำนำเสนอนี้มาใช้กับการสอนครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้ขออนุญาตในการที่ให้เครดิตชื่อใน YouTube นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละนะครับ เรามาดูที่ตัวทฤษฎีที่โทมัสสันใช้ใช้พิสูจน์นะครับ เขาไม่ได้พิสูจน์ข้อความข้อความว่าทุก planar graph มีคุณสมบัติ five choosable เลยนะครับ แต่ว่าเขาพิสูจน์ข้อความที่แรงกว่านะครับ แรงกว่าอย่างอย่างไรเขาบอกว่าให้ G เป็น near triangulation ก็ก็คือนะครับ ไอ้เจ้าหน้าภายในนะครับ จะต้องถูกล้อมรอบด้วย ซี สาม นะครับ ซึ่งถ้ากราฟของเราไม่เป็น triangulation นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเส้นเชื่อมไปจนจนกระทั่งเป็น near triangulation ได้นะครับ หน้าภายภายนอกไม่เป็น ซี สาม นี่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าหน้าภายในนี่ต้องถูกล้อมรอบด้วย C ซี สาม ถ้าหากว่าไอ้ตัว near triangulation มันสามารถให้สีได้ใช่ไหมครับ ไอ้กราฟดั้งเดิมนะครับ ที่เราเอาเส้นที่เราเพิ่มออก มันก็สามารถให้สีได้นะครับ คราวนี้ setting ของปัญหาก็จะให้นะครับ หน้าภายนอกนะครับ ซึ่งล้อมรอบด้วยด้วยวง ซึ่งมันมันจะต้องเป็นเป็นวง เพราะว่าถ้าไม่เป็นวงนะครับ มันก็จะอย่างตัวนี้ อย่างสมมุติว่ามันเป็นรูปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็การเพิ่มเพิ่มเส้นสุดท้ายมันก็จะทำให้หน้าภายนอกนะครับ เกิดเป็นวงขึ้นครับตัวนี้เป็นวงมี วี หนึ่ง วี สอง จนจนกระทั่งถึง วี พี แล้ววนกลับมา สิ่งที่โทมัสสันพิสูจน์ไม่ได้ว่าทุก list มีขนาด ห้า แต่ว่าแรงกว่านั้นนะครับ ก็คือ วี หนึ่ง วี สอง ให้สี หนึ่ง และ สอง นะครับ หรือเรามองว่ามี list คือ list ของ หนึ่ง และ list ของ สอง ตามลำดับก็ได้ เพราะว่ามันจะต้องถูกบังคับให้ใช้ หนึ่ง กับ สอง นะครับ ในขณะที่ list ของจุดยอดที่อยู่บน cycle จุดยอดอื่นมี list ขนาด สาม จุดยอดที่อยู่ข้างในมี list ขนาด ห้า ตัวนี้สามารถให้สีได้นะครับ ซึ่งข้อความนี้แรงกว่าการที่ทุก list มีขนาด ห้า นะครับทำไมเขาถึงต้องพิสูจน์แบบนี้ เนื่องจากว่าตัว induction นะครับ เราจะได้เห็นว่าสมมติฐานในลักษณะนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอามาประกบใช้กับ induction ได้พอดีนะครับ จนได้ผลที่ต้องการ เดี๋ยวเรามาดูต่อต่อกันว่าเรากำหนดแบบนี้แล้วมันได้อย่างไรนะครับ โอเคเราให้ เราจะแสดงข้อความนี้นะครับ โดยใช้อุปนัยแบบเข้ม strong induction นะครับ ตัวนี้ถ้า p นะครับ โดยโดยที่ p มากกว่าเท่ากับ สาม ถ้า p เป็น หนึ่ง หรือ สอง นี่ง่ายนะครับ p มากกว่าเท่ากับ สาม ถ้า p เท่ากับ สาม มันก็คือ c สาม นะครับ ตัวนี้มี list ขนาดมี list หนึ่ง มี list สอง นะครับ ตัวนี้ให้สีไป ตัวนี้ residual list สุดท้ายก็จะเหลือ หนึ่ง ดังนั้นให้ให้สีได้นะครับ ขั้นอุปนัยนะครับ ตัวนี้ใช้ strong induction ตอนนี้จุดยอดมี k บวกหนึ่งจุดนะครับ ข้อความนี้ข้อความในทฤษฎีบทเป็นจริง เมื่อมีจุดยอด สาม จุด สี่ จุด จนกระทั่งถึง k k จุดนะครับ กรณีกรณีแรกนะครับ ตอนนี้เนาะรูปดั้งเดิมของเราตัวนี้ให้สีนะครับ หนึ่ง กับ สอง ไป ตัวนี้อาจจะเขียนเขียนผิดอ่าตัวนี้จริงๆเป็นสีใดๆก็ก็ได้เนาะแค่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อไปนะครับ ตัวนี้ก็มีขนาดสามนะครับ มีมีขนาดสามข้างในมีขนาดห้านะครับ กรณีที่หนึ่งวง C มีขอดนะครับ คอร์ดนี้ให้เป็น วี ไอ กับ V วี เจ จริงๆเป็นคอร์ดในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เป็นคอร์ดในลักษณะนี้ก็ได้ คือจุดปลายเป็น วี หนึ่ง หรือ V วี สอง ก็ได้ ก็จะพิสูจน์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเราจะขอใช้รูปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวแนวคิดตัวนี้ให้หนึ่งกับสองนะครับ เรามาดูกราฟตรงนี้ก่อนนะครับ ใช้คอร์ดตรงนี้แทนแทนที่จะอ้อมไปตัวนี้นะครับ ก็ลัดมาตัวตัวนี้เลย ตัวนี้สามารถให้สีได้โดย induction นะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้ให้สีหนึ่งกับสอง สองไปตรงขอบมีขนาดสาม list ข้างในมีมีขนาดห้าสามารถให้ได้นะครับ คราวนี้หลังจากที่ให้ส่วนข้างบนเสร็จ มาดูส่วนข้างล่างต่อนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับรูปรูปนี้นะครับ ตัวนี้ถูกให้สีสอง สองจุดนี้ถูกให้สีไปละ ตัวอื่นยังมี list ขนาดเท่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับการให้สีข้างบนนะครับ มีเพียงสอง สองจุดนี้ถูกให้สีไปละ ดังนั้นตัวนี้มีขนาดสาม ตัวนี้มีขนาดสาม ตัวนี้ตัวข้างในมีขนาดห้านะครับ แสดงว่าสามารถให้สีตรงนี้ได้ จะเห็นว่าในกรณีนี้นะครับ ในการที่จุดสองจุดที่ประชิดกันขอบนอกสองจุดนี้ถูก fix fix สีมีความจำเป็นในการใช้ induction นะครับ มาดูกรณีถัดไปนะครับ วง C ไม่มีคอร์ดนะครับ คราวนี้เราพิจารณาที่ วี พี นะครับ V วี พี ตัวนี้มี neighbor ที่นอกจาก วี หนึ่ง กับ วี พี ลบหนึ่งนะครับ เป็น ยู หนึ่ง ยู สอง จนกระทั่งถึง U ยู เอ็ม ตัวนี้ก็จะเป็นผ่านมานะครับ ตัวนี้มันจะมีลักษณะในลักษณะนี้เนื่องจากว่าเป็น near triangulation นะครับ คราวนี้นะครับคราว คราวนี้ทริคของเขานะครับก็คือว่า เอาละนะครับ เราจะ list ตัวนี้นะครับ list ตัว ตัวนี้มันมีขนาดสามนะครับเราจะไม่เอาหนึ่งนะครับถ้ามีหนึ่งตัดหนึ่งออก มีหนึ่งตัดหนึ่ง หนึ่งออก หรือถ้ามีอันอื่นนะครับดังนั้นเราสามารถเลือกสีสอง สองสีตรงนี้ที่ไม่ใช่หนึ่งได้นะครับให้เป็น x กับ y ไป จากนั้นเอา x และ y นะครับตัดออกจาก neighbor ของมันจุดยอดภายในที่เป็น neighbor ของ V วี พี นะครับจากเดิมมี list ขนาดห้าตัดออกอย่างมากสองก็เหลืออย่างน้อยสามนะครับตัวนี้มีค่าอย่างน้อยสาม แต่ตัวตัวนี้ไม่แตะมันนะครับตัวตัวนี้ list ขนาดสามอย่างไรให้เป็น list ขนาดสามอย่างนั้นนะครับจากนั้นทำการระบายสี ในส่วนนี้นะครับซึ่งสามารถระบายได้เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มีขนาดหนึ่ง อ่าไม่ใช่ถูกให้สีนะครับไปสอง สองจุดจุดข้างนอกนะครับ มี list ขนาด สาม นะครับตัวข้างในมี list ขนาดห้าสามารถระบายได้ นะครับ จากนั้นเราจะบอกบอกว่าเราสามารถระบายให้กับ วี พี พี ได้ทำไมเราจึงสามารถ หลังจากที่ระบายจุดที่ที่เหลือแล้ว วี พี จึงสามารถระบายได้ข้อหนึ่งนะครับ เป็นเพราะว่า x และ y ตัวนี้ไม่ใช่หนึ่ง การระบายสีหนึ่งตัวตัวนี้ไม่ x และ y ไม่โดนตัดนะครับเพราะเราเลือก x y ตั้งตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ไม่ใช่หนึ่งและนะครับ x y ตัวนี้ไม่โดนตัดในการระบาย u หนึ่ง u สอง ถึง um นะครับเพราะว่า list list นี้ตัด x และ y ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้น จึงไม่มีการระบาย x y ใดๆใน list พวกนี้นะครับ ถ้ามันโดนตัดนะครับมันอาจจะโดนตัดเมื่อระบายสี วี พี ลบหนึ่งเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้มันมี มันมีตัวให้ใช้ได้สองอยู่โดนตัด อาจจะโดนตัด x หรือ y ก็เลือกใช้สี ที่เหลือได้นะนะครับดังนั้นหลังจากที่ระบายตรงนี้เสร็จเราสามารถขยายการให้สีไปที่ วี พี ได้นะครับซึ่งตรงนี้ list ขนาดสามที่จุดขอบมีความจำเป็นนะครับในการที่เราจะใช้ induction นะครับ ก็จะเห็นว่าในการใช้ การพิสูจน์ข้อความที่ strong กว่านะครับ ที่เข้มกว่า มีเงื่อนเงื่อนไขที่จำกัดกว่านี่ มันอาจจะง่ายกับ การ induction เพื่อพิสูจน์ผลที่ อ่อนกว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งนะครับ ในการ ในการพิสูจน์นี้นะครับ ในการที่เราใช้ข้อความที่ แรงกว่านะครับ แต่ว่าการพิสูจน์จะง่ายง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นความที่ คาดไม่ถึงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นความสวยงามในอีกแง่หนึ่งของ ของการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้จบการพิการพิสูจน์แล้วนะครับ ก็มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวผมนิดนึงก็ประทับใจกับการพิสูจน์นี้นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าเป้าว่าสักวันหนึ่งนะครับ ก็อยากที่จะใช้การพิสูจน์นี้มาพิสูจน์ ผลที่เป็นตัวของผลของผมเองนะครับ ซึ่งปรากฏว่าก็ได้ใช้ในการพิสูจน์จริงๆนะครับ ก็นำไปขยายผล นะครับกับ ในเรื่องของ ดี พี ดี พี partition นะครับ เรื่องของ partition นะครับ กล่าวในส่วนท้ายของบท Relax Coloring ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจหรือยังไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนที่เป็น ดี พี นะครับ จะเริ่มกล่าวในบทหน้านะครับ ซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นการขยายจาก List Coloring อีกทีนะครับ นี้ก็ แม้ว่าผลตัวนี้นะครับ จะเสร็จสิ้นไปแล้วว่า planar graph นะครับ มีคุณสมบัติ five choosable มันก็จะมีคำถามต่อเนื่องมาว่า อ้าวแล้วลดจากที่มันเป็น five จากที่มันเป็นห้านะครับ เหลือเป็น four choosable ได้ไหมนะครับคำตอบคือ ไม่ได้ เนื่องจากว่ามันมีนะครับ อย่างฟอยนะครับที่เป็น เจ้าพ่อในการยกตัวยก ตัวอย่างของ planar graph นะครับ ตัวนี้ได้พิสูจน์ว่ามี planar graph ตัวนี้นะที่ choosability ของมันเป็น ห้า เป๊ะเลยนะครับ ลดเป็น สี่ ไม่ได้ นะครับ แต่ตัวนี้เนื่องจากจำนวนจุดเยอะนะครับ ก็มีคนที่อ่า condition เดียวกันคือเป็น planar graph แต่ลด อ่ามี choosability เท่ากับ ห้า แต่ลดจำนวนจุดนะครับ ตัวนี้ก็ถือถือว่าเป็น เป็นผลใหม่ได้ ทำให้ดีดีขึ้นโดยลดจำนวนจุดนะครับ หกสิบสาม จุด ครั้งหน้านะครับ เราก็จะเอาผลของ Void ที่เป็นกราฟนะครับที่สร้างมี หนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ ที่มี chromatic number สาม นะครับ แต่ว่า choosability เป็น ห้า นะครับ ค่าโดดจาก proper จาก สาม นะครับ พอเป็น list กระโดดมาเป็น ห้า เลยนะครับ ก็จะจะดูกันในครั้งหน้านะครับ โดยที่จะใช้สไลด์ของสัจพรศรีเนตรเป็นเป็นตัวประกอบการสอนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ